ขอเอา back เอาไม่ได้ ผมลืมแล้วว่าด่านนี้มันเป็นยังไงนะ มิล่าครับ เอ้ย มิล่าเหรอเอ้ย ผมไม่รู้ว่ามันต้องไปวางตรงไหนอ่ะ <laughs> แย่ละ อ๋อ ใต้ดินเหรอ โอเค เดี๋ยวตอนไปเบสเดี๋ยวผมไป
Op 4 has located a bomb.
โอ้ขอบคุณครับ
Get ready to engage.
แล้วผมไม่ได้ stream บ่อยนะ แบบแค่มา stream เพราะว่า วันนี้มีอารมณ์เล่น เอ้ย แล้วทำไมเพื่อนมานี่
有 C4吧？有 C4吗？闪盾来抓我们俩了。
โอ้ my god อุ้ย <laughs> ผมไม่เห็นที่ เฮ้ย
走走走走走，太他妈逆天！
Op 4, last operator standing.
สวย
我先来，我先来。
โอ้โห จีนทั้งห้องเลยปะเนี่ย โอ้ มิล่าเล่น อ๋อ ตรงนี้เหรอ จำได้ละ อ๋อ โอเค ตรงนี้ มิล่า แล้วผมเผลอไปปิง เปิดฟรีคนจีนเต็มเลย <laughs> เฮ้ย จริง ผมเล่นมา 2-3 วันเจอแต่คนจีน โดนด่าด้วย
Op 4 eliminated.
Nice one
我操！
เมื่อกี้เขาพูดว่า nice one ด้วยป่ะ
闪盾真的好恐怖，兄弟，怎么办？
โอเค
玩羚羊呗。
เขาเข้าใจกันสองคน
别搬，别搬，我就要他，我不要，我不要搬，搬那个，搬 EMP。
แปมแปมแปมคืออะไร
你就是要挑战他就对了，兄弟。
โอ้แล้ว
妈的，闪盾是个电，
โอ้แบนเขาแบนมิราแล้ว
你看好了，兄弟，
ผมไม่ได้เล่นให้ดูแล้ว ผมเล่นเทอร์โบ
给你表演一波，谋士以身入局。他那个闪盾，等一下肯定就一直看着我。
เขาเข้าใจกันสองคน
哎，要个电，要个电，没电吗？
啊，兄弟，兄弟，你瞧不起我啊！
不是不是，
我 Bandy 啊！
โอ้ my god
哦，班底，班底算电位吗？
Protect the bombs.
班底，知道这是什么吗？嗯，这是什么？嗯，
วางบอล
电爪，知道吗？
โอ้โห
我操，兄弟，你太瞧不起我了！
ฟอร์สน่าจะไปรวมโอเค ผมอยากเล่นเองเคอร์ไซ
Op 4 has located a bomb.
ชิวๆ
你看一下，来，这里我的电爪，有人知道他会在这吗？啊，有人吗？
兄弟，你太瞧不起我 Bandy 了，我可以听电的。
<laughs>
我操，他清电他都不知道往哪个地方清，你知道吗？
โดน destroy เฮ้ย ออมเบงออมเบง
有信心吗？有信心。
อืม
旗鼓相当一点。
แบน
我要鬼子装包啊，兄弟们！
แบนฟิลเออใช่ฟิล ผมไม่เห็น เมื่อกี้เหมือนมีคนรวมอยู่ใช่ไหม
就算是一楼点，我也最喜欢在上面打，咚咚咚，
ตุ้งตุ้งตุ้งโอ้ my god
打的跟快速一样，没点实力啊！啊！
兄弟，你真不怕对面转起来啊？真能背起的行囊。
คิดไม่ออกเล่นตัวนี้
我跟你说，挂就像核武器，他有我也要有。
<laughs> 我操，兄弟，你有啊？
开玩笑的。
外抓点都不知道啊，小菜鸡。
เขาพูดว่าไทยกลัวเลยหรือเปล่าเขารู้ว่าผมเป็นคนไทยเหรอ
Op 4 eliminated.
我操，抢我头！
สูง
兄弟，我一发死，这不算强啊。
โอ้โหตานี้คนจีนแบก
我操！哪一发死？太久没打了，太水了，我操！我想一下，我已经有2年没打了。
我也是，他更新完我才回来打的，
ผมก็พูดจีนได้นะ
不然他在打PUBG 啊。
บอชื่อฟาดเลยมา <laughs>
以前我就这样跟你说啊，他妈的队友在2楼，我他妈听到声音，我在3楼，我他妈直接在垂直位把队友爆头，
โอ้ โอเค
哦，兄弟，
跟锁一样，你知道吗？
你是把队友爆头还是对手爆头啊？
我把队友啊，
อืม
六。
我连轮廓我都不用看了，你知道吗？我妈一听，我操，老他妈2楼有人要来抓我，不行不行不行，两枪给他弄死。
ดียี่อย่างชื่อ <laughs> แปลว่าอะไร มันคืออะไรกัน
You found a bomb.
จาก กำแพงได้อยู่
Make your way to its location and defuse it.
เพื่อนเอาแทชเชอร์มาด้วยหมายก็ดู เอาสุดเลย อืม อืมโอเค อุ้ย เดี๋ยวมัน <laughs> สวย
Op 4 last operator standing.
เหลือคนโอ้ยโอ้ my god
Op 4 eliminated.
Easy peasy lemon squeezy。
เฮ้ยคนจีนสองคนนี้เขาแบกโอ้ my god โคตรโหดเลยหรือว่าเขามีของกันนะ
10 seconds to insertion. 5 seconds. Op 4 has yet to locate a bomb.
เฮ้ยแล้วใครมันเลนฟอนตรงนี้อีกแล้วเนี่ย